สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ นี่นะคะแล้วก็มาเลาะหาเห็ดนะคะ เมื่อคืนนี้ เรามาตรงนี้นะพ่อได้เห็นเนาะก็มาเห็นเมื่อเช้านะคะนี่ก็เห็นสองสามดอกเดี๋ยวจะเลาะหาดูค่ะ เดี๋ยวเอาสองดอกนี้ก่อน
อยู่ในสอง
อืม
เคลียร์เบิ้ง
อืมไม่เรียกตัวเล็กมา
เอาออกเลยตีนมันนะเออ
ได้สองมาทางนี้มาเลย นี่เราจะไปหาก่อนนะคะว่าได้ไหมเนาะ
เป็นแต่ออกอยู่
น่าออกค่ะ
นี่อยู่ในป่ายางนะ
โอ้นั่นเดี๋ยวพ่อ
นี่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 
นี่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 
ใช่เหรอมันบ่เชิง
ไม่ได้เห็นเลยเนาะ
ตามัวตาฝ้าตาฟางแล้ว
ตาเฟรมก็
ดึงเอา พอออกแล้วจำนี้ก็
ฮะ พ่อออกบอก เล็กมากก็จะไม่เอา ตรงนี้ที่เราเอาเมื่อคืน
แถวนี้ละ
ตรงนี้นะ โอ้เห็นอยู่แล้วนี่ นี่ออกทีหลังแล้วนี่
เน่น่ะน่ะน่ะ ไปสี่ห้าดอก
ไหน นี่นะคะเดี๋ยวไม่พอกินหรอกค่ะ เอฟ ซี ก็เลย นี่นะคะได้เห็ดอยู่ประมาณสิบดอกนะคะก็เลยต้องมาหาเพิ่ม มาหาที่สวนยางนะคะ โอ้ยวิ่งวิ่งขนาดนะคะนะ กลัวไม่ทันกลัวไม่ทันพ่อ แค่ติดเครื่องมอไซค์ก็วิ่งแจ้นละ ไม่ต้องมองไม่ต้องมองไปเลยไปหาเห็ดเลย เหมือนกับลูกน้อยเนาะ ถ้ามันเห็นมันก็เห็นแล้วนี่ อืมมันก็ออกนะคะแต่ว่าถ้ามันกำลังออกมันก็ไม่เห็นนะคะ ก็เลาะดูค่ะว่ามีหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มีก็จะได้เอาหน่อไม้หวานแล้วนะพ่อ เอาหน่อไม้หวานบ่ มาเมื่อวานนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็พรุ่งนี้ก็พาเด็กๆนะคะ ควักยางขายละนะคะ พอได้ค่าขนมไปโรงเรียน ก็ดีแบบนึงนะคะ เรากรีดแล้วก็เขาก็มา หยอดน้ำกรดเองนะคะ ไหนไหนไปไหนแล้วตัวเล็ก ดูค่ะ เอฟ ซี ตัวเล็ก นู่นนะ เดิน ติดพ่อต้อยๆเลย แต่ก่อนแถวนี้มันก็ออกค่ะ แล้วก็ดอกใหญ่ด้วย แต่ว่ามันก็คงจะออกอยู่นั่นแหละค่ะ แต่ว่าไม่รู้วันไหน เราก็ต้องคอยมาดูบ่อยๆ กลัวมันจะออกแล้วเราไม่เห็นมันก็แก่หมดนะคะ แต่ถ้ามันออกมันก็ได้เป็นตะกร้านู่นล่ะ ถ้าได้เห็นเพิ่มสักยี่สิบดอกก็น่าจะพอแกง นี่นะคะ โอ้วิ่งต้อยๆเลยค่ะ เอาวิ่งต้อยๆเลย นี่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  เอ๊ะขยันจังเลย ดูหน่อไม้ก่อน ในเมื่อมันไม่มีแล้วนี่
หน่อไม้ก็ไม่มี
นี่หน่อไม้หวานนี่พ่อ นี่สองสามนู่นเยอะอยู่นะ เอาไปลวกกิน
ซ่อมใส่นั่นไม่ได้ มีดเอามาอยู่ปะ
ไม่มีค่ะ
ฟังคุณปะ
เห็นอยู่เนาะ
อืม เอาอยู่ปะ
ไม่เอาก็ไม่เอาหรอก เพราะว่าหน่อไม้ต้มเราก็ยังใช่ไหม
อืม
ไป ก็กลับนะคะ ก็ดูนี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาตัดหญ้านะคะเนาะ อะไรก็เยอะแยะนะคะ งานทำนะพ่อ <laughs> หญ้าสวนยางก็รกแล้วค่ะนะคะ เออเฮ้อนะคะ นี่ เอฟ ซี เขาเรียกว่าอะไร เพิ่นเคยขี่มอเตอร์ไซค์มากับเราขอให้ติดเครื่องนะคะนี่เอาเอาเอา ไปลูกไป ไปเดินทางกลับ โอ้ทำคันแท้เนาะ โอ้คันจริงๆ
ทันตลอด
คันทั้งวันทั้งวี่เลย <laughs> ทั้งวี่ทั้งวัน
ที่ทาให้แล้วยา
ทาก็มันก็ไม่หายได้นู่นนะคะ อันนั้นผาเอกนะคะทุกคนทางด้านนู้นค่ะจะเป็นผาเอกข้าว ข้าวปีนี้ก็สวยอยู่ค่ะนี่ นะคะดูน้ำก่อนแห้งหรือยัง โอ้แสดงว่าคันนาพ่อหลุดแล้วนะจ๊ะ เออไม่เห็นน้ำจักหยดนี่ เดี๋ยวค่อยมาเลาะดู คันนาขาดแล้วไป ไม่เห็นเลยพอดอกไปไปไป กลับบ้านกลับบ้าน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอาวิ่ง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  <laughs> ไม่ออกนะคะทุกคน เห็นป่ะพี่ นี่เลาะทางนี้ก็ได้ ช่วงเช้าๆนะคะเห็นเห็ดออกแล้วก็อยากจะมาเลาะดู <laughs> ก็สนใจ สนใจอะไรอีก แล้ววิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งตามตูดพ่อ นี่แหละนะ เอฟ ซี เนาะ แรกๆมันมามันก็กลัวนะคะไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าอะไรเนาะ ก็เอ่อเรื่องปกติ ตอนนี้ขอให้ไปไหนเถอะไป ด้วยทุกปลากรีดยางก็ไปทุกต้นนะคะวิ่งแบบนี้แหละ แล้วก็นั่งรอแทบทุกต้น บางทีก็มีร้องบ้าง เพราะว่าเหนื่อยเดินเพราะว่าเผื่อจะกรีดยางเสร็จแต่ละต้นนะคะบางทีก็นอนไปด้วยนะคะ อันนี้ห้ามกินนะคะ เอฟ ซี บ้านแม่เรียกเห็ดพี่เบื่อนะคะเห็ดตาสวิง นี่นะคะสับปะรดนะคะอันนี้หวานนะคะทุกคน สับปะรดหวานมันก็ขึ้นเรื่อยๆป่ะพี่
เออ
ต้นเดียวที่ทำไมมันไม่หมดเป็นสักที
มันก็แตกออกไปเรื่อย
ใช่ ก็หักเอาแหนงมันกลับไปปลูก เอาไปทำรั้วได้นะนี่ นี่อันนี้ก็ขึ้นอีกแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะสับปะรดตาเขียว อันนั้นสุกแล้วว่าที่มันล้มลงนะ
ยัง
นี่นะคะเราก็กลับบ้านกันค่ะนะคะ ช่องแม่ก๊อฟออฟก็กรอกนะคะ <laughs> ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ